นึกว่าปีนี้สิบ่ได้เก็บแล้วครับพี่น้อง ต้องบอกว่าผมถ่าจอบมาโดนเติบแล้ว แนวว่าทางอื่นออกหลายเป็นตาออนซอน เปิดเบิ่งคลิปตอนใดก็พ้อแต่คนไปหาเห็ด เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้เก็บคือจั่งหมู่เพิ่น มื้อนี้ผมก็เลยออกเดินสำรวจ ตรวจหาหม้องว่าปีที่แล้วเพิ่นเคยออก เห็นอยู่บ่จักดอกพอแต่ได้เก็บ เจ็บใจอยู่ครับเพราะว่ามาพ้อตอนที่เพิ่นบานแล้ว อีกอย่างแนวว่าฝนตกอยู่เบิดมื้อ เบิ่งทรงคือสิเปื่อยไปหลายดอกอยู่ครับ สำหรับหม้องนี้ปีที่แล้วผมเก็บได้เป็นกะตา ปีนี้ซะมาออกน้อยคักแท้ แต่ที่แน่ๆก็ได้เก็บสมใจแล้วล่ะ แนวเบิ่งขาขาวยาวดีคักกะด้อ นี่คือเห็ดปวกข้าวดอเด้อครับแถวบ้านผมเอิ้น ขออนุญาตเก็บซะเกินเดี๋ยวสิพาไปหาอีก อาจสิมีหลบหลีกสายตาบ่ให้คนเห็น เป็นปกติแล้วเห็ดชนิดนี้สิออกเป็นหมู่ หาเลาะเบิ่งดูบริเวณใดที่มีโพนปวก บวกกับว่าถ้าให้ฝนตกอากาศอบอ้าว นั่นล่ะให้ฟ้าวเข้าป่าไปหาเลยครับ กลับมาเก็บเห็ดต่อเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มสิรินแล้ว เสียงเจื้อยแจ้วลมพัดกกไม้ใกล้เข้ามาเต็มที่ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีพายุเข้าเฮาต้องระวัง เสียงฟ้าฮ้องดังผมก็ตื่นแน่อยู่เด้ครับ ส่วนสำหรับเห็ดปวกนี่มีประโยชน์อยู่หลายอย่าง ทางพฤกษาเคมีมีฤทธิ์ในการต้านออกซิแดนต์ แม่นละครับสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ ผมเคยเฮ็ดวิจัยสมัยเรียนปริญญาโท มีสารประกอบฟีโนลิกหลายตัวที่น่าสนใจ เว้าไปหลายเริ่มสิปวดหัววิชาการ อีกอย่างก็ผ่านมานานผมเริ่มสิลืมเบิดแล้ว นี่ล่ะเนาะครับคำว่าความจำสั้น แต่ความรักนั้นแสนยาว ใช้เวลาฮักบ่จักคราว บาดพอเขาปาปล่อยถิ่มไป ใช้เวลาทั้งชีวิตก็บ่ลืมพู้นแหล้ว เป็นแนวนี้คือกันบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องบอกเลยว่าเว้าไปจั่งใดก็บ่สุด กลับมาขุดก้นเห็ดไปกินดีกว่า เลาะเบิ่งไปทั่วหม้องนี้คือสิเบิดแล้ว สิพาพี่น้องไปหาแถวสนามฟุตบอลอีกเพื่อได้เพิ่ม เอามาเติมตืมกันหาได้แกงแลง ฝนตกมาแฮงจนว่าน้ำหงเป็นสาย อากาศเย็นสบายสดชื่นหลายตอนนี้ นี่คือข้อดีของการอยู่บ้านนอกคอกนา มีป่ามีต้นไม้ให้อากาศบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นจุดสำคัญของการดำรงชีวิต คิดไปคิดมาถ้าว่าจากหม้องนี้ไป ผมก็คงสิเสียใจคิดฮอดหลายอยู่ มาเป็นครูโรงเรียนนี้จนว่าเข้าปีที่เจ็ด เฮ็ดจั่งใดตอนแรกๆมีแต่อยากย้ายหนี พอเวลาผ่านมาหลายปีตอนนี้บัดม่วน หวนกลับมาได้เวลามาอูเห็ด เฮ็ดจั่งใดมาติดตามรับชมไปพร้อมกัน ใส่ลงไปนั่นคือหอมแดงกับพริกสด เห็ดทั้งหมดเก็บมาได้ส่ำนี้ ล้างทำความสะอาดอย่างดี มื้อนี้ผมสิมาอูสู่กิน พี่น้องอาจสิบ่คุ้นชินหรือบ่เคยได้ยินคำว่าอู ดูความหมายภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่าหมกหม้อ เครื่องปรุงนั่นเนาะใส่ไปแค่สามอย่าง บอกเป็นแนวทางได้แก่ผงนัวปลาแดกและน้ำปลา ใส่ตามลงมานั่นคือใบสมโมงและผักกะแยง หอมขึ้นอย่างแฮงเมื่อใส่ผักขาและผักบัว มื้อนี้ครัวครูกอล์ฟขอเสนอภาษาอีสานวันละคำ จำไว้เด้อครับผักบัวนั่นคือต้นหอม ปิดฝาหม้อพร้อมแล้วรอไปจักสิบนาที แนมเบิ่งสีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ครับ สำหรับรสชาติบอกเลยว่าสุดยอดแฮง เมนูกินแลงกับอูเห็ดปวก ผนวกกับว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆ สำหรับตอนนี้ไผยังบ่ทันได้กินข้าวก็ขยับเข้ามากินไปนำกันเด้อครับ
พี่น้องครับ เห็ดปวกที่ผมไปหามาวังเว้นนะครับ นี่แหละครับบ่พอแกงครับเอามาหมกเอาในหมกหนึงนะครับ กินผู้เดียวนะครับ อิ่มบ่ดอกนี่นะครับได้หลายโหดนะครับ มันกำลังเกิดนะครับหมกแบบง่ายๆครับ วิธีหมกผมก็หมกไปแล้ว นี่ครับ หมกใส่กันแหละครับบักพริกหน่วย นี่ครับเห็ดปวก อืม เห็ดอยู่โรงเรียนผมนี่มันจะออกหลายนะครับถ้ามันออกแต่ว่าปีนี้มันไม่ค่อยออก ทุกปีเนี่ยได้เป็นกระตากระตาเลยครับเห็ดปวกเนี่ย บ่จ้าเห็ดปวกเห็ดละโงกหรือบ่เห็ด เห็ดเห็ดขมครับที่ผมไปเก็บนะที่ผมเคยลงคลิป
แซ่บแฮงครับพี่น้องเอ้ยเสียดายแต่ว่ามันออกหน่อยโพดสดใส่กับลูกโดดแล้วโอ้ยสุดยอดแฮงเมนูกินแลงมื้อนี้แบบง่ายๆตามสไตล์ของครูกอล์ฟ ชาแนล ขออนุญาตไปกินข้าวแล้วเด้อครับบัดนี้บ๊ายบาย